ครับ สวัสดีครับ ห่างหายหลายมื้อพี่น้อง เอามาเบิ่ง ตะไคร้เฮาปลูกไว้พี่น้อง แหมเริ่มติดแล้วพี่น้องฝนรินใส่สองมื้อพี่น้อง ก็ช่วงนี้ก็บ่มีเวลาถ่ายคลิปเลยพี่น้อง โดนๆจะได้ลงคลิปทีนึง แหมข่าเฮาพี่น้อง ไผก็ถามหาตะข่าตะข่าพี่น้องเฮามาอัปเดตเบิ่ง งามแล้วพี่น้อง พี่น้องเบิ่งไกลๆ ซื้อมันมาห้าสิบบาท ซื้อมาปลูกพี่น้อง ตะไคร้เฮา เห็นบ่ กะค่ำมาแล้วพี่น้อง กะภาพกะสิสั่นจักหน่อยเด้อพี่น้องบ่ได้ใส่ไม้กันสั่น นี่บักนาวเฮากำลังจะติด กำลังไกลเลยพี่น้อง กำลังจะงามแล้ว มันก็เป็นกระถาง ใบแมงลักพี่น้องเอาไว้เบิ่งไกลๆ บ่ไก่งามปานใดดอกพี่น้อง ขาดปุ๋ยเดี๋ยวเดี๋ยวปุ๋ยใส่ แหมเห็นบ่ ช่วงนี้ก็ บ่ได้ไปไสหรอกพี่น้อง ช่วงโควิด ระบาด จักสิไปไส เลิกงานมาก็อยู่กับบ้านจั่งซี้ล่ะพี่น้องเอ้ย อืม ข่า สองเงาพี่น้อง เดี๋ยวพาลงไปเบิ่ง หน่อไม้ครับพี่น้อง ครับพี่น้องเอ้ย เบิ่งหน่อไม้ใหญ่เฮาหน่อไม้หวานพี่น้อง ขึ้นเต็มเลยพี่น้องนะ พี่น้องเบิ่งใกล้ๆ นี่นะ เพิ่นก็ชุ่มฉ่ำขึ้นมาเดี๋ยวฝนตก หน่อกำลัง ความงามเลยพี่น้อง เนี่ยเห็นบ่ หน้าฝนนี่บ่ทนกินพี่น้องเลยจักสิ เฮ็ดจะได้กิน กินหลายก็ปวดขาพี่น้อง <laughs> จักสิว่าจั่งใด เอาเฮาไปเบิ่งก่อนนั่นนี่ นี่ก็ หลายหน่ออยู่พี่น้อง อืม ให้พี่น้องเบิ่ง ไม้ไผ่ไล่ นี่หรือว่าไม้ไผ่ดามขวัญพี่น้อง ล่มนะเด้อพี่น้องเนี่ย เขาเพิ่นก็เออเริ่มเขียวขึ้นมาแล้วพี่น้อง หลังจากฝนตกใส่ หย่อนแสงพี่น้องมืดทั้งนั้น แก้วมังกร แม่ใหญ่เลาปลูกไว้เล่นๆพี่น้อง ก็ได้กินของเลาซุปี ปีละหลายหน่วย อันนี้ก็สิเป็น บ่อเลี้ยงกบเลี้ยงปลาพี่น้อง บ่ได้หาทุนมาเฮ็ดใหม่พี่น้อง มันก็เลยอยู่สภาพจั่งซี้ เนี่ย ทันได้ทำความสะอาดออกแล้วพี่น้อง เห็นบ่ มันจะใบไม้หล่นใส่เต็มเลย เราต้อง มันเก็บน้ำบ่อยู่อะพี่น้อง เราต้องฉาบใหม่ เป็นบ่อซีเมนต์ แต่ก่อนเนี่ยผมเลี้ยงปลา ปลาดุกอุยนี่เต็มนี่เลยพี่น้อง ปล่อย แค่ห้าร้อยตัวนี่ก็โอ้ยแน่นบุบับ ว่าพี่น้องได้ยินเสียงกบเพิ่นฮ้อง มีกันอยู่สี่บ่อเด้อพี่น้อง อ่าทีนี้พี่น้องได้ยินเสียงกบฮ้องบ่ นี่ บ่อเก่า ก็สิเหลืออยู่แต่บ่อนี่แหละพี่น้อง ทั้งกบทั้งปลาปล่อยใส่กันเลย อ่า บ่อนี่ ก็สิครอบไว้พี่น้อง กันไอ้ แมวกันนี่มากิน ถ้าเราบ่คุมไว้จั่งซี้ก็บ่ได้ ยามคนบ่อยู่บ้าน บักหุ่งก็บ่อึดเด้อพี่น้องเบิ่ง พู้น เดี๋ยวซูมให้พี่น้องเบิ่งใกล้ๆ สูงแหน่จักหน่อยต้นนี้พี่น้อง ว่าพี่น้องหน่วยเต็มเลย หน่วยกำลังดก